วันนี้พาเพื่อนๆมาตามหาร้านลับอีกแล้วค่ะ คลิปวันนี้ยาวหน่อยนะคะ มากันแถว BTS Bearing ค่ะ จะเดินทางด้วย BTS นะคะ ลงสถานี Bearing หรือจะมารถโดยสารเข้ามาจอดรถที่สุขุมวิท/5ค่ะ ซอยนี้เลย เลี้ยวเข้ามาในซอยค่ะ เจอสถานที่จอดรถเลี้ยวขวาค่ะ บอกเขาเลยว่ามาร้าน marbleshabu ค่ะ เขาก็จะมีที่จอดรถให้ ไม่ต้องเสียค่าจอดรถนะคะ เดี๋ยวไปรับคูปองที่ร้านค่ะ เดินข้ามสะพานจาก BTS Bearing ไปฝั่งตรงข้ามค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้ marbleshabu ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมา BTS นะคะ ลงสถานี Bearing ก็คือถึงเลย ภายในร้านก็คือความปลอดภัยก็คือยืนหนึ่งเลยค่ะ รายการอาหารมีมากกว่า 60 รายการ เอามาอย่างละหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง พนักงานที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ส่วนราคาก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ เน็ตแล้วนะคะ ทานได้ 1 ชั่วโมง 40 นาที รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้วนะคะ ที่นี่จะมีน้ำซุปให้นะคะ 4 รสชาติค่ะ จัดมาหมดเลยค่ะ และนี่ก็คืออาหารของเราวันนี้ค่ะ นี่ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ยังมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าบางรายการร้านอื่นไม่มีค่ะ คือมาที่นี่ก็คือครบจบหมดเลย เนื้อที่นี่ก็คือดีค่ะ ลูกชิ้นที่นี่มีเยอะมาก ทะเลมีกุ้งมีหอย และนี่ค่ะ ในส่วนของท้องปลาแซลมอน ทุกอย่างคือดีนี่ happy มาก ไล่เรียงกันไม่ถูกเลยค่ะ ของทานเล่นก็เป็นของทอด เฟรนช์ฟรายนักเก็ต หอยจ้อมาหมด และนี่ค่ะของโปรด ไม่มีไม่ได้แล้ว และเหนือสิ่งอื่นใดน้ำจิ้มที่นี่คือเลิศค่ะ ตักมาหมดชิมหมดแล้วค่ะ ดีทุกจิ้มเลย แนะนำน้ำจิ้มสุกี้ดั้งเดิม กับน้ำจิ้มสุกี้มาเบิลค่ะ เริ่มกินกันได้ยังคะคุณแม่ ถ่ายรูปเก่งมาก น้ำซุปต้มยำนี้เขาให้เครื่องมาอีก รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นค่ะ คุณพระ ที่นี่มีแซลมอนดองกุ้งดอง คือกินแบบไม่อั้น และ ถ้วยใส่ชีสที่ฉันตามหา มันต้องเป็นแบบนี้จ้า ไม่จมน้ำ ฉันชอบมาก ได้กินชีสเต็มๆเลยค่ะ จะบอกว่าลูกชิ้นที่เนี่ย ถ้าใครเป็นสายลูกชิ้นนะ จะชอบที่นี่มากเพราะลูกชิ้นเยอะมากเลยแม่ ถ้าคิดว่ากินชาบูไม่อิ่ม มีข้าวให้กินอีกค่ะ ที่นี่มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูนะคะ มีไปถึงทะเลเลยค่ะ มาที่นี่คือได้กินครบหมดเลยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะเพื่อนๆ ยิ่งกว่าความคุ้มก็คืออร่อย ทั้งเนื้อแล้วก็หมูก็คือเกรดคุณภาพดีเลยค่ะ คุณแม่ก็คือ enjoy eating อีกแล้ว เห็นเขากินแล้วก็มีความสุขแล้วก็อยากจะพามาค่ะ นี่ค่ะ เป็น Aui Chocky ก็คือต้องกินบะหมี่ราดน้ำจิ้ม และนี่ค่ะชีสที่ไม่โดนน้ำจมลงไปจ้า และก็น้ำจิ้มที่กำลังเป็นกระแสค่ะซีฟู้ดกับไข่ เฮ้ยเธอมันดี เธอต้องมาลองจริงๆ ความนัวความแซ่บกินกับเนื้อ คำนี้คือ ตายได้ตายแม่ เนี่ยสั่งมาอีกแล้ว แซลมอนดอง มันคุ้มจริงๆนะ เอาอะไรมาเป็นกำไรเนี้ย อยากถามเจ้าของมากเลย และแมงกะพรุนที่ฉัน I love ก็มีจ้ะ ถ้ามากินในช่วงเดือนมีนา ทุกใบเสร็จหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone 13 แล้วก็ลำโพง Marshall เฮ้ย เกินไปไหมอะอ่ะ ใครอยากมานะคะ เชิญมาที่ร้าน marbleshabu ค่ะ สะดวกที่สุดก็คือ BTS ลงสถานีแบริ่งค่ะ หาง่ายมาก รับหนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ คืออันเนี้ยให้ความคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ คือถ้ากินที่นี่แล้วจะไม่ได้กินที่ไหนอีกเลยจริงๆ เพราะว่ามันคุ้มแล้วมันก็อร่อย และร้านนี้จะไม่ลับอีกต่อไปแล้วค่ะ marbleshabu